สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุนะ เทพนิมิตพยากรณ์นะ รายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอนะ มาเป็นประธานในรายการเหมือนเดิมทุกรอบนะ ท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธานก็มาแล้วนะผมอาจารย์ท็อปครับผู้ดูแลรายการเหมือนกัน ก็มาแล้วเหมือนกันครับกดแชร์แล้ว ตามด้วยชีแรน นะ ตามด้วยคำถามครับ นะ ถามกันเข้ามาได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับรายการของเราในรอบนี้ การุณากดแชร์ กดไลค์นะ เป็นกำลังใจให้กับสำนักเราด้วยนะครับซึ่งมีทีมงานอยู่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนนะแต่นาทีนี้เรามากันก่อนสองคนที่เหลือไปตามหากันเอาเองนะครับนะ นะเอ่อ กดแชร์ออกไป
อ่าใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์
แชร์แล้ว นะ ชีแรน นะ แล้วก็คำถาม นะครับ แล้วถามกันเข้ามาได้ครับไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นนะกรุณากดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อย นะเก้าสิบเก้า แชร์ อย่าลืมครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้น นะ เออ
ท็อปกลุ่มนี้จะแชร์เข้าไปดีไหมเนี่ย
แชร์ไปเถอะ
เนี่ย
เออแชร์ไปเถอะไม่ต้องคิดมากอยากแชร์อะไรก็แชร์เลยอาจารย์โอ้ นะ มาครับกดแชร์ออกไป
อืม ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์และพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ ข้างหน้านี้เราจะดูเพียงแค่สามวันเท่านั้นนะคะ
เอาเข้ามากันได้ครับนะ นะเข้ามากันได้
ดูเพียงแค่สามวันนะคะ ใครอยากรู้เรื่องอะไรตอนนี้ครอบคลุมระยะเวลาสามวันนะคะคำตอบนะ ดูไพ่ยิปซีนะคะ เรื่องทั่วไปการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทาง การศึกษานะคะ ส่วนสื่อสิ่งที่มองไม่เห็นตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ สงวนไว้สำหรับดูส่วนตัวเท่านั้นนะคะ มีค่าครูนะคะ
อืม มาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถาม
ถุงอะไร ถุงอะไร
นะ
หุ้มก่อน อาจจะ
อืม
ปอก
เอาเข้ามากันได้ครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามนะ
โอ้แฟนนอกใจไหมอันนี้เราไม่ดูนะคะ ดูให้ไม่ได้จริง
มันผิดกติกาครับนะ
ถ้าดูอย่างเงี้ยนะน่าดูส่วนตัว
อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนไปเลยยกไปเลยยกไปเลยไม่ดูไม่ดู
น่าดูส่วนตัวนะจ๊ะ
สมคิดไม่ยังไม่ได้แชร์นี่เนาะ
อ่า สมคิดยังไม่ได้แชร์
ยังไม่ได้แชร์ขอแชร์ออกไปก่อนครับสมคิด ขอแชร์ก่อนครับให้แชร์ให้แชร์ให้มีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อครับ นะสมคิดนะ อ๋อมีละผู้แชร์ขึ้นละ อืม
แชร์แล้วค่ะ เมื่อกี้ถามแอนจะมีโชคลาภได้เงินจากหวยลาวไหมคะ พอดีเน็ตหลุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้ครับเมื่อกี้เปิดให้แล้วเป็นไพ่เหรียญ
เอาเป็นว่าไม่เปิดซ้ำเพราะว่าดวงจะได้ไม่ช้ำเกินไป อ่ะ เพราะว่าดูให้แล้วนะคะ แล้วก็
เปิดแล้วได้
ทำนายไปว่าได้ได้เงินนะคะ
เป็นรูปมือมือแล้วมีเหรียญเออมือถือเหรียญแปลว่าได้แต่
มือถือเหรียญเลยอ่ะ หนึ่งเหรียญนะคะ
เออ
อันนี้คุณแอนถามใหม่ดีกว่านะคะ ถามได้คำถามหนึ่งนะคะ หมายถึงว่าคำถามนี้เราตอบให้แล้วก็ พิมพ์คำถามอื่นมาก็ได้ค่ะ
มาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น
คุณ คุณบีแฟนนอกใจไหมคะเนี่ยดูคำถามอื่นแล้วกันนะ
ไม่ดูครับนะผิดกติกาครับ
ดูคำถามอื่นแล้วกันนะคะ ถามคำถามใหม่มานะ เพราะคุณบีแชร์แล้วนะคะ
เรา เราไปไปชวนแฟนหรือชวนผัวเมียชาวบ้านเขาทะเลาะไม่ได้ครับเดี๋ยวมีปัญหาเราจึงไม่ดูนะครับไอ้คำถามที่มีปัญหานะคุณถามใหม่ได้ กดแชร์แล้ว ตามด้วยชีแรน
อืม
นะ และตามด้วยคำถามครับ นะ ถามเข้ามาได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น
ค่ะขอบคุณมากค่ะ คุณบีการเงินค่ะ
อืม
คุณบีการเงินค่ะ
ถือว่าหาได้อยู่นะอืม
ถ้าติดขัดอะไรอาจจะมีคนช่วยเหลือได้นะคะ
อืม
โดยเฉพาะเพศตรงข้ามหรือคนที่รักกันนะคะ
กดแชร์แล้ว ตามด้วยชีเบรน นะ และตามด้วยคำถาม นะ ถามเข้ามาได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น นะสำหรับรายการของเราในรอบนี้ นะซึ่งมีท่านอาจารย์โอมาดูแลในรายการเหมือนเดิม นะมาครับ กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามเดี๋ยวดูเวลาก่อนนะ คือเวลาเรามีไม่มากนะครับเพราะฉะนั้นเวลาจะถามก็ถามได้เลยนะหลังจากนี้ อ่า ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก ครับนะ อะไรนะถามว่าอะไรนะสมคิด
แชร์ราคาศาลจะให้เรายื่นฎีกาเรื่องบ้านไหมคะ ขอบคุณค่ะ
ก็ต้องยื่นนะครับมันสุดท้ายมันต้องยื่นอ่ะไม่รู้จะพูดยังไงนะอืมเพราะมันรัดตัวมันจำเป็นต้องยื่นนะ นะอืม มันรัดตัว นะ
มัดตัว
เออมันรัดตัวเหลือเกินแปดดาบมันรัดตัวเพราะฉะนั้นเราต้องต้องพูดต้องยื่นต้องบอก ต้องกล่าวปัญหามันยังยันรัดตัวอยู่นะ กดแชร์แล้ว ตามด้วยชีแบรนด์
อืม
และตามด้วยคำถาม
กินยาเข้าไปแล้วง่วงมากเลย
นะเดี๋ยวจะให้อาจารย์โอไปพักแล้วนะ
เดี๋ยวคำถามหนึ่งอะเอ้ยไลฟ์สดหนึ่ง เดี๋ยวเสร็จไลฟ์สดนี้นะคะ
อืม
จบแล้วไปต่อที่ยิปซีโอสิริกรนะคะ
อืม
เพจยิปซีโอสิริกร
เข้ามากันได้ครับผมผมบอกแล้วนะถ้าใช้ถ้าเกี่ยวกับเรื่องศาลเนี่ยผมแนะนำเหรียญยันเกราะเพชรนะอันเนี้ยป้องกันคดีฟ้องร้องต้องคดีมีปัญหาเรื่องคดีศาลนะเพราะว่าในนารายถอดจักรนารายแปลงรูปนารายเคลื่อนสมุทรตลายตลาดตตวาดหิมพานต์คือทั้งเจ็ดแปดองค์เนี่ยนะทั้งเจ็ดแปดภาคเนี่ยรวมอยู่ในหนึ่งเดียวถ้าเชื่อผมบูชาได้แต่ถ้าไม่เชื่อผมเชิญครับลองดูข้างหน้านะอันนี้ผมพูดตามหลักความจริงนะ คือบางทีบางอย่างอะของบางอย่างเนี่ย เขาบอกว่าป้องกันคดีบนโลกมนุษย์ได้แต่แค่เพียงว่าเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะ พวกเหรียญยันเกาะเพชรเนี่ยแต่เดิมอะยันเกาะเพชรเนี่ยสำหรับป้องกันโทษอาญาแผ่นดินนะครับนะป้องกันนะโดยตรงเลยอันนี้เขาบอกว่าเพราะอะไรรู้ไหม เพราะหลายๆคนน่ะที่ถูกส่งไปในกองทัพอ่ะเรื่องของเรื่องอ่ะไปตายอะไรเงี้ยเจอเคมีอาวุธชีวภาพหรือโดนต้องคดีอย่างเงี้ยเขาบอกว่าถ้ามียันเกาะเพชรเนี่ยจะไม่ตายด้วยยาพิษจะไม่ตายด้วยคุณไสยมนต์ดำและไม่ตายด้วยอาวุธเคมีชีวภาพทุกประเภท อันนี้พูดตรงๆนะครับแล้วมีนารายณ์แปดปางอยู่ในนี้ซึ่งพญาครุฑเนี่ยให้ความเขาเรียกว่าให้ความเกรงใจ ไม่กล้าไม่ยุ่งเอาแค่นี้แหละพระนารายณ์ทั้งแปดปางอะนะ นะ อ่ามาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นนะตามด้วยคำถามนะ นะมาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นนะตามด้วยคำถาม นะ อ่ะเวลาก็ไล่เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆนะ อ่ะติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก ครับนะ เอ่อสำหรับคนที่ชอบเจริญบทอ่ะนะถ้าแบบว่าคิดว่าในยุคโควิดอย่างนี้หาเงินทองยากก็ไปสวดพระคาถาเงินล้านนะในการเสริมดวงเสริมราศีกันมั่งนะ อ่ะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัมปจิชามินาสังสิโมพระมาจมหาเทวาสพยคาปรยันติ พระมาจมหาเทวาพิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเมมิเตภาวุหติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายามเวรทิโยเวริโคนายังเวรหิงสาเวรทัสสีเวรทัสสาเวรทิโยพุทธสัม มานีมามาพุทธสัสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพามอาหาทิรุสมติชามินาสังสิโมพระมาจมหาเทวามสเพคาปรยันติพระมาจมหาเทวาพิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม
สัพเพคาปรายันติพรหมาจมหาเทวาพิรภาภวันตุเม มหาลาโภภวันตุเม
มิเตภาวุหติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายะ
มิเตภวุติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายัง
เวรทโยเวรโคนายังเวรหิงสาเวรทัสสีเวรทัสสา
วิรัตโยระโคนายังวรหิงสารัทสีรัทสาวิราอิทิโย
เวรทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาทือทืออ่ะวันนี้วันพระนะครับแล้วก็สวดกันไปนะไปแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันที่ชมรายการ
มานีมามาพุทธสสวาหมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเร เพจยิปซีโอสิริกรค่ะ
อืม